ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มื้อนี้ขณะนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ ก็ผมก็ได้มา อ่า รอดักถ่ายไอ้นกเงือกเนาะครับ เพราะว่าปกตินกเงือกจะมานอนอยู่เนี่ยครับ อยู่ภูตรงนี้ครับ ป่าไม้ ป่าไม้บนภูตรงนี้ครับ มาแทบ แทบทุกมื้อนะครับ บางที่ก็จะมานอนอยู่ข้างๆนี่ครับ นี่ก็จะบินไประหว่างนี่นะครับ บินไปบินมา เมื่อวานนี้มาประมาณ สามสิบ ตัวเนาะ มื้อนี้ผมก็เลยได้โอกาสก็เลยจะมา อ่า รอ ดักถ่ายภาพ เพื่อที่จะให้ไอ้ อ่า เอฟ ซี อ่า ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ ก็รอติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามาเมื่อใดผมก็จะถ่ายแล้วก็ลงคลิปให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ ครับนี่ก็เริ่มมาแล้วครับ สองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ ผมก็ ผมก็ซูมเต็มที่นะครับ ซูมเต็มที่แล้ว เห็นไหมครับ นะครับ สองตัวเนาะ อะไรครับ จักเป็นเห็นบ่เนาะครับ ผมก็ซูมเต็มที่แล้ว สองตัวแล้วครับ เห็นนี่ครับ สองตัว พอดีกล้องผมมันจับบ่ได้ครับ ครับ ครับ สองตัวแล้ว โอ้ ผ่าน ผ่านไปพ้นนะ คือจะบ่เห็นหรอกผมว่ากล้อง กล้อง อ่า ซูมบ่ได้ครับ สองตัวไปแล้ว เดี๋ยวมันมีประมาณ สามสิบ ตัวเนาะ เดี๋ยวมันคงทยอยมา แสดงว่ามื้อนี้นกมันจะบ่มานอนนี่ มัน มันสิบ่ บ่มานอนภูนี่ สองตัวมันบิน โอ้ ครับ ไปนอนฝั่งทางพุ้น ฝั่งทางทิศตะวันตกแล้ว นี่มันก็มีอยู่ อ่ะ ที่หนึ่งก็คือประมาณนี้ครับ มานอนอยู่ตรงนี้ อ่า หม่องหนึ่ง แล้วก็มานอนอยู่นี่หม่องหนึ่ง แล้วก็มานี่ครับ ข้างๆที่พักคนอีกที่หนึ่งนะครับ สามที่นะ เดี๋ยวมื้อนี้มันจะนอนไสนะ แต่ว่าเห็นสองตัวมันบิน บินไปทางตะวันตกนะ เดี๋ยวรอชมไอ้ มัน มันมีอยู่ประมาณสามสิบตัวครับ รอเบิ่งอีก ว่ามันจะมานอนแถวนี้บ่ครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่บ่ ไอ้นกมันบ่มานอนไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่านี่ นี่ครับ เด็กน้อยเขาไอ้เล่นฟุตบอลอยู่นี่เสียงดังนะครับเนี่ย มันเป็นโรงเรียนนะครับนี่ เป็นโรงเรียน สนามโรงเรียน แล้วก็มีคนเตะฟุตบอลเนี่ยเสียงดัง มื้อนี้ครับ ก็เลย เลยบ่มาครับ เพราะว่ามันนอนอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ย ผมว่าสาเหตุนี่แหละที่มื้อนี้นกบ่เข้ามานอนนี่นะ พากันไอ้เตะฟุตบอลแล้วก็ฮ้องเสียงดังแล้วเนาะ บ่เป็นหยังครับถ้าบ่มีมื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้อใหม่ผมก็จะ มาอ่ารอ ถ่ายเบิ่งอีกนะครับ อืม มาอยู่ครับมาอยู่เห็นบ่น้อยเนาะครับ มาแล้วครับ เห็นแล้วอีกตัวหนึ่งแล้ว ปื๊ดผ่านมาครับผ่าน ปุ๊บนะครับ เห็นบ่น้อยครับนี่ไปเร็วเลย นะครับ โอ้บินเร็วเนาะ ตัวที่สามครับตัวที่สาม อย่างเร็วเลยเห็นบ่เนาะครับนี่ครับ วับนี่ครับ นะครับเห็นบ่ครับ ตัวที่สามโอ้บ่นอนนี่นี่ น่าจะไปนอนพุ่นน่ะโอ้นี่นี่ โอ้นะครับจับต้นแล้วครับ บ่เห็นซ้ำเนาะ นี่จับต้น นี่ครับ อืมเห็นเด้อ นี่ครับนี่นะนี่จับต้นนี่ครับต้นที่เป็น อ่าไม้ ไอ้ที่มันใบมันหล่นนะครับจับต้นนี้เมื่อกี้ครับ จับต้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะทยอยมาครับนี่แหละครับต้นนี้แหละครับที่มันนอนนะครับต้นอะไรที่เป็นไอ้ ไอ้เป็น บ่มีใบนี่ครับนี่เป็น งาอยู่นี่ครับ จับนั่นนะตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมรอ รอมันกัน อืมเมื่อกี้มันบินบินมาจากตัวนี้ครับเนี่ย แสดงว่าบ่บ่บ่นอนนี่บ่บ่นอนนี่ บินโอ้เร็วครับเร็วบินปื๊ดมาเลยครับนี่ มาจับ จับต้นไม้ต้นนี้ ครับ เดี๋ยว รอเบิ่งตัวต่อไปเนาะครับ แล้วครับเห็นหมดแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ตัวเนาะ สี่ตัวครับตัวนี้นะ โอ้จะเห็นหมดผมก็ซูมเต็มที่แล้ว เห็นหมดครับสี่ตัว เห็น โอ้สี่ตัวครับตัวนะ จักเห็นกันบ่เนาะ นะครับครับสี่ตัวครับ เห็นไหมครับ นะครับ ช่วงเสมียนนะครับสี่ตัวปึ๊บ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 มาเห็นไหมครับ นะครับจับต้นไม้วับ นั่นครับนะสี่ตัวครับตัวนะ จักมันเห็นมั้เนาะ จับเรียบร้อยแล้วครับ สี่ตัวนี่ นี่ครับนี่มันนอนจับต้นนี้ครับเมื่อกี้นะ นี่ครับจับต้นนี้บินมาแต่ บินมาแต่ไอ้ต้นนี้นะครับบินมาแต่คนสี่ตัวครับสี่ตัว นอนคนละที่เนาะ มาไอ้ตรงนี้สี่โตครับ ถ้าไปไปฝั่งนั้นแหละ ไปฝั่งนั้นแหละไอ้นี่ครับต้นนี้แหละ ไอ้ไปเมื่อกี้น่ะจับตัวหนึ่งแล้วก็เลยไปอีกตั้งเป็นสามตัวนะ เดี๋ยวเราเบิ่งอ่าต่อไปครับ ครับอันนี้สองตัวครับตัวนี้ เห็นบ่เนาะครับ สองตัวเนาะ โอ้ บ่เห็นกันครับ จับปั๊บ โอ้สองตัว กล้องบ่ดีนะครับเนาะ จับ คือว่าบ่เห็นเลย มันต้องใช้ กล้องที่สามารถซูมได้หลายๆเนาะ อืม หกตัวครับมื้อนี้นอนกระจัดกระจายเพราะว่าอัน อยู่โรงเรียนเพิ่นอันรู้สึกว่าสิ ตัดหญ้าหรือว่าฉีดฉีดยุงนะครับเปิดติดเครื่องนะครับติดเครื่องติดฉีดยุงสงสัยมันรบกวนเนาะ ก็เลยนอนกระจัดกระจายมื้อนี้ครับนอนนอนไปทั่วหลายหม้อง นี่นะครับถ้าได้กล้องดีๆมาซูมนี่ก็จะเห็น แต่มื้อนี้นี่นะมีเครื่องเอ่อเพิ่น มันมีแนวรบกวนนะก็เลยบ่ได้มาเป็นฝูงเนาะก็เลยกระจายกันนอนนกเงือก เดี๋ยวมื้อใดอ่ามันมาเป็นฝูงก็จะผมก็จะ หาถ่ายให้เห็นที่เป็นฝูงหลายๆนะครับนะ เห็นบ่เนาะครับนี่ไม่แล้วครับไม่แล้วตัวหนึ่งครับ โอ้เห็นบ่เนาะบ่เนี่ย เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนี่ยครับนี่นี่เออนั่นนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่อันนี้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับเห็นบ่ครับแล้ว ป๊อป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 เออนี่ครับนี่ตัวนี้อันนี้พ่อเห็นอยู่ครับเพราะว่ามันมาไกล นี่นะครับไอ้โรงเรียนเพิ่นต้องใช้ฉีดยุงเนาะเสียงเครื่องดังครับ มื้อนี้มันก็เลยนอนกระจัดกระจายครับเมื่อกี้นี่เห็นเห็นเห็นตัวหนึ่งครับแต่ว่าซุ่มตะก่อนๆนี่เครื่องเอ่อ โทรศัพท์ซูมซูมบ่เห็นเลยครับเมื่อเมื่อกี้นี่เห็นนิดนึงเนาะ นี่นะครับนกเงือกครับ มื้อนี้บรรยากาศอาจ มันบ่ดีมื้อนี้ครับก็เลยคิดว่ามันมันเลยบ่นอนนี่ ครับปกติเนี่ยมันจะนอนนี่เยอะเป็นสามสิบตัวเนาะ นี่นะครับเครื่องโรง โรงเรียนเขาตัด พันโลงไอ้ฉีด ต้องได้ฉีดยุงครับเนี่ยเสียงดังเสียงเครื่องดัง อ่า ก็เลยเห็นมานอนนี่ สี่ตัวเนาะ แล้วก็มานอนตัวที่นั่นนะไปทั้งคนละสามตัว เมื่อกี้นี่ข้ามไปนะครับข้ามไปที่พักผมไปเลยตัวหนึ่ง ก็เห็นเห็นตัวนี้ซุ่มซุ่มเห็นนิดนึงแต่ไอ้ที่ก่อนๆน่ะบ่เห็นเลยเนาะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวมื้อหลังถ้ามันมาหมู่เยอะๆนี่ผ่านมานี่เดี๋ยวผมจะมา ดักถ่ายอย่างนี้นะ สรุปแล้วมื้อนี้เห็นอยู่นี่สี่ ไปฝั่งนั้นน่ะสามหก แล้วก็จับตัวนี้อีกสองแปดเก้าโตครับมื้อนี้เห็นเก้าโตเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังผมก็จะมาดักถ่ายอีกละจะได้ เห็นส่วนที่มัน หลายๆโตมาพร้อมกันเนาะมื้อนี้บรรยากาศ บ่บ่เอื้ออำนวยสำหรับนกที่จะมานอนตรงนี้นะ เสียงรบกวนหลายแล้วนะ นี่ครับขณะนี้เวลาก็ อ่าสิเข้าทุ่มหนึ่งกันนะครับ สิบสิบอ่าสิบเกือบสิบเก้านาฬิกาครับนะ นี่ครับทิศทิศตะวันตกนะครับนะ นี่ครับ เกือบจะเข้าทุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังเห็นไอ้ แสงของ ดวงอาทิตย์อยู่นะครับ ฟ้าสี ทองใสดีนะ ไฟตามถนนก็ กำลังจะเปิดกัน นี่ นี่ครับ นี่ทิศตะวันตกอ่ะ นี่นะครับนกเงือกมันนอนอยู่นี่ต้นนี้ครับ ต้นที่เป็นไอ้บ่มี อ่า ใบมันเนี่ยนะ เป็นไอ้ นี่แต่กิ่งมันนะ ส่วนหนึ่งก็มานอนอยู่ตรงยอดภูนี่ นี่ครับยอดภูนี่สองโต แล้วก็ปึ๊บเดี๋ยวมานอนอยู่นี่อีกสี่โตนะ แล้วก็บินข้ามไอ้ที่พักผมมานี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าอ่ารอมาอีกสักหน่อยกันเผื่อมี อ่าบินมาเพิ่มอีกนะ บรรยากาศบ่ให้เลยมื้อนี้นกมันเลยบ่ได้บ่นอนใกล้เนาะ ภารโรงฉีดพ่นยา กันยุงสงสัยเสียงดัง เดี๋ยวมื้อหลังมาดักถ่ายอีกครับ เอ่อ พ่อแม่เพิ่นว่าจั่งเนาะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ไอ้ เมฆหยังก็ เรียกว่าตากผ้าอ้อมนะครับ ดวงเพิ่นว่าดวงอาทิตย์ตากผ้าอ้อมว่าซั่นติ ผมเคยได้ยินในโบราณนะ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า โอ้สวยงามนะครับเนี่ย สวยปานไอ้ภาพวาดเนาะครับเนาะ เมฆถูกแสงแดด ไอ้ตอน ตะเวนตกดินนะ ตะเวนตกดินแล้วแต่ว่าแสงมันยังไอ้ส่องมา ถูกกับก้อนเมฆ ครับก็ สำหรับมื้อนี้ผมว่ามันมันก็จะอาจสิเข้าทุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อจะ บ่น่าจะมาอีกแล้วเนาะ เพราะว่ามันมันมันค่ำแล้วถ้ามาก็ต้อง ประมาณสิบเจ็ด สิบเอ็ดกว่าๆก็คงจะเอ่อหมดแล้วครับเพราะว่ามันมันจะเข้าทุ่มหนึ่งแล้ว ผมก็ขอ เอ่อปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหลังเนี่ยผมจะ ถ่ายอีกถ้ามาเป็นกลุ่มนี่ อ่าผมก็จะถ่ายพยายามถ่ายให้เห็นเนาะเพราะว่าแล้วก็เพราะว่ากล้องผมบ่ดีเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาซื้อกล้องที่ซูมได้นะครับผมจะซื้อใหม่อยู่ครับกล้อง ที่สามารถซูมได้อ่าที่มีคุณภาพนะ ผมก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ